วันนี้จะพาทุกท่านนะคะไปพบกับนะคะ10 คาเฟ่ชื่อดังนะคะของเกาะฮอกไกโดก็คือเมืองซัปโปโรนั่นเอง
โอ้โห
สวัสดีค่ะพบกับรายการแฝดมหัศจรรย์รีวิวพี่หูค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ
เรามาถึงอันดับ 5 กันแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วพี่เจี๊ยบ
ร้านนี้นะคะก็ชื่อเนี่ยแค่ชื่อก็พิเศษแล้วพี่หูชื่อร้านชื่อปีปุรุปีปุ
ปีปุรุปีปุ
นะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าร้าน People Peep นะคะ
เป็น night cafe นะร้านคาเฟ่ที่เปิดตอนกลางคืน
แล้วก็ไม่ได้เปิดทุกวันด้วยนะ
ใช่เปิดตอนทุ่มหนึ่งเที่ยงคืน
นะคะเปิดแค่ 4 วันเท่านั้นเองใน1อาทิตย์นะก็คือวันพุธจนถึงวันเสาร์นะคะ
ใช่
ใช่แล้วร้านนี้เมนูแนะนำนี่คืออะไรพี่หู
เมนูแนะนำคือ Big Parfait นะคะโหแบบเป็นแบบอันใหญ่ๆเลย
ออกไปแล้วต้องลองร้าน
บลูเบอร์รี่ซอสโอ้ยน่ากินมาก
ร้านนี้ต้องลองเลยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยที่นั่งเขาก็ไม่ได้เยอะเลยนะนี่นั่งมีแค่25ที่นั่งเท่านั้นเองค่ะ
เขาบอกบางคนรอเป็น 2-3 ชั่วโมงเพื่อจะได้กินพาเฟ่แต่พอกินแล้วจุ๊บโอ้โหสุดยอดฟินมากคือคุ้มค่ากับการรอคอยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ใครจะไปที่ซัปโปโรนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมปีปุรุปีปุนะคะ
ปีปุรุปีปุ
นะร้านนี้ชื่อน่ารักมากเลยนะคะ
โอเคมาถึงอันดับ 4 ค่ะพี่เจี๊ยบ
อันดับ 4 ก็คือ
อาโตริเอะ
อาโตริเอะโมริฮิโกะ
ร้านนี้ค่ะก็เป็นร้านที่มีสาขาอยู่ทั่วเลยนะ
ร้านนี้มีโรงคั่วกาแฟของตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านนี้เป็นร้านที่
เป็นคาเฟ่สไตล์ตะวันตกใช่ไหม
ใช่คือขนาดชื่อร้านเวลาเขียนยังเขียนเป็นเขาเรียกคาตาคานะตัวอักษรคาตาคานะคือเป็นตัวอักษรที่เขียนสำหรับพวกที่เป็นภาษาจากต่างประเทศ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าจะทำเป็นเหมือนเป็น Coffee Museum ด้วยร้านนี้ค่ะมีความอร่อยเพราะว่าเป็นมีโรงคั่วเป็นของตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมีสาขาเยอะๆเนี่ยนะคะแต่ละสาขาก็มีลักษณะของแต่ละสาขาที่แตกต่างกัน
โอ้โหน่าสนใจนะน่าสนใจมาก
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่
ต้องลอง
จัดเป็นอันดับ4นะคะของร้านคาเฟ่มาถึง top 3 กันแล้วนะคะอันดับที่3แล้วพี่เจี๊ยบอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันดับ3ก็คือช็อกโกแลติเอมาเซลนะคะร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปีคศ 1988 นะพี่
32 ปี
โอ้โห
นานมาก
นะคะ
มาก
ร้านนี้มีชื่อเสียงเกี่ยวกับช็อกโกแลตนะคะเขาบอกว่าเอาช็อกโกแลตประมาณ 40-50 ชนิดเนี่ยนะคะมาผลิตเพื่อให้ได้ช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุด
ใช่เอามา blend มาผสมกันเพื่อทำให้ได้แบบช็อกโกแลตที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดสำหรับลูกค้าแล้วอยากกินเหลือเกินแล้วเราก็เป็นคนชอบช็อกโกแลตซะด้วยสิ
เพราะฉะนั้นมาร้านนี้นะสิ่งที่แนะนำเลยคือห้ามพลาดเลยก็คือเมนูชื่อ
มาเรียเทเรซา มูสช็อกโกแลตนะคะ
อื
เจ้าของก็เก่งอยู่แล้วนะเจ้าของก็คิดค้นสูตรนู่นสูตรนี่แล้วพัฒนาสินค้ามาตลอด
ม ไม่หยุดยั้งเลยนะไม่หยุดยั้ง
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีของ SME ญี่ปุ่นนะคะคือเขาไม่เคยหยุดนิ่งในการที่จะผลิตสินค้าอย่างเดียว
จริงนะจริง พัฒนาด้วย
คิดค้นสูตรพัฒนาสูตรคือตลอดเวลาทำให้เราได้กินของอร่อยเรื่อยๆ แล้วก็ทุกครั้งไปก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอตลอดอันนี้เป็น
อืม นั่นน่ะสิ
จุดที่เราควรจะทำตาม มาถึงอันดับ2แล้วใกล้แล้วใกล้1แล้วพี่เตี๋ยวอันดับ2คือ
ร้านชื่อโมริฮิโกะนะคะโมริฮิโกะนะคะร้านนี้เปิดมาเมื่อปีคศ1996แล้วพี่โอ24
ใช่
ปีแล้วนะ
24ปีที่แล้วนะคะเนื่องจากว่ามีประมาณ10กว่าสาขาในเครือนะคะแต่ว่าอันนี้ร้านจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นชื่อก็ยังเขียนเป็นคันจิภาษาญี่ปุ่น
อืม อ๋อร้านนี้เป็นร้านแรกของเขานะเป็นสาขาหลัก
ใช่เป็นสาขาหลักแล้วก็เป็นสาขาแรกด้วยนะคะ
ใช่แล้วขนมที่แนะนำคืออะไรพี่โอ
ขนมที่แนะนำคือชีสเค้กแล้วก็
รูปปากอีกแล้ว
สโตเลนนะคือ
โซเล่นคืออะไร
เขาบอกเป็นเหมือนแบบขนมปังหวานนะคะที่ผสมถั่ว
อืม
ผสมถั่วแล้วก็เป็นพวกเครื่องเทศและผลไม้แห้งเป็นขนมปังของคนเยอรมันที่กินช่วงคริสต์มาสอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ นะแล้วก็หาทานได้ในญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
ถ้างั้นไปฮอกไกโดนะคะอย่าลืมไปร้านชื่อโมริฮิโกะนะคะอันนี้อันดับ2แล้วนะคะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงอันดับหนึ่งเย
เย้
้อันดับหนึ่งคือร้านซาเอละนะคะร้านชื่อว่าซาเอละนะคะโหร้านนี้เนี่ยก็คือเป็นร้านชื่อดังเลยในเรื่องของแซนด์วิชแล้วก็เค้กนะคะ
ซาเอระ มีแซนด์วิชมากกว่า90ชนิดแม่เจ้าแต่ว่าถ้าไปร้านนี้แล้วเมนูที่ต้องทานคือ
โอ้โหสุดยอด ทาราบากานิซันโดะนะคะหรือว่าแซนด์วิชปูทาราบะหรือว่าปูยักษ์นั่นเองนะคะโอ้โห
อุ้ยปูทาราบะ อุ้ยน่ากินอ่ะ น่ากินมาก
บอกว่าหมดเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเปิดร้านประมาณ 10 โมงเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนของเขาเนี่ยไปยืนรอเพื่อที่จะซื้อแล้ว
ลูกค้าไปยืนรอเนาะ โหแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่ต้องทานเหมือนกันก็คือเมนูอะไรรู้ไหมพี่เจี๊ยบ
เอบิคัตสึซันโดะหรือว่าแซนด์วิชกุ้งทอดเนาะแซนด์วิชกุ้งทอดนะอันนี้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันในซัปโปโรนะใครไปซัปโปโรแล้วก็อย่าลืมไปชิมแซนด์วิชที่ร้านซาเอระนะคะ
กุ้ง เอาไปทอดอย่างนั้นนะ อยากกินอยากกิน
แนะนำเลยนะคะแนะนำเลยอันดับหนึ่งนะจาก 1,619 ล้านคิดดูไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
ใช่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
นะไม่
ก็สำหรับวันนี้นะคะเรามี10อันดับนะคะที่มาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ตรงข้างล่างเนอะเผื่อว่าใครจะตามไปชิมตามไปซื้อใน10อันดับนี้ก็ไปได้นะคะ
ไปกันได้นะคะ
ใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะคะก็เม้นมาได้นะคะหรือว่าให้กำลังใจเรามาได้นะคะใครที่รักเราชอบเราก็กด
ใช่แล้ว Subscribe นะคะกดกระดิ่งติ๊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 งนะคะเวลาคลิปเรามาแล้วก็จะได้เด้งขึ้นมาที่หน้าจอของท่านนะคะ
กระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง อย่าลืม ใช่
ให้กำลังใจเรากันด้วยนะคะ
ก็ ไปแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย